เมื่อกี้นะคุณครูพูดถึงสไลด์นี้เนาะเดี๋ยวนะลูกปึ๊บมันหยุดไปก่อนนะคะ การใช้ past และ to นะคะการใช้ past และ to คราวนี้เนี่ยเรามาดูเนาะว่าการใช้ past และ to เมื่อกี้เราเหลือคำว่าเราพูดค้างไว้ก็คือ to อีกกี่นาทีถึงนะคะเนาะเราจะสรุปสไลด์นี้ก็คือ past แปลว่าผ่านไป แล้วก็ to แปลว่าถึงนะคะใช้ตรงตัวเลย ถ้าหนูจะบอกว่าอีกกี่นาทีถึงให้หนูใช้ to ถ้าหนูจะใช้ผ่านไปแล้วก็ให้ใช้คำว่า past นะคะ ทีนี้มีข้อควรจำนิดเดียวก็คือถ้า 15 นาที เราไม่พูดว่า 15 minutes เราพูดว่า quarter นะคะ นิยมพูดคำว่า quarter มากกว่านะคะ แปลว่า 15 ก็คือเศษ1ส่วน4นั่นเองเนาะ ถ้าเราแบ่งอันนี้ออกนาฬิกาของเรานะคะ ส่วน half ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเอง ครึ่งหนึ่งของชิ้นเค้กของชิ้นพายนะคะ ครึ่งหนึ่งนะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่เราใช้ past และ to ในประโยคดีกว่า เดี๋ยวครูจะให้ดูนะ เห็นไหมคะ วิธีการพูดพูดง่ายๆ ข้างล่างนักเรียนสามารถดูใน PowerPoint ที่ครูเอาให้นะ นักเรียนการ asking the time การถามเวลานะคะ การถามเวลา เขามักจะใช้ what time is it what time is it แปลว่า กี่โมง กี่โมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะคะ What is the time ก็ได้ เขาจะนิยมพูด 2 อันนี้ 2 อันบนนะคะ What is the time หรือ what time is it นี่ตรงนี้นะคะ ตรงที่เมาส์ชี้นะ แล้วก็อันนี้ what is the time หรือ what time is it เวลาตอบตอบง่ายๆลูก เมื่อกี้เราเห็นคำว่า past ใช่ไหมคะ ไอ้จุดๆนี้ก็คือใส่เวลาลงไปนะ อย่างเช่น it's five past five ตัวแรกคือเลขนาทีค่ะลูก วิธีสังเกตง่ายๆ ถ้าหนูใช้คำว่า past หนูจะเอานาทีขึ้นก่อน เห็นไหมคะ It's five past one บ่ายโมงผ่านไปแล้ว 5 นาที เลขตัวนี้จะเป็นเลขชั่วโมงค่ะลูก เลขที่อยู่ในจุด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 ตัวนี้เป็นเลขชั่วโมง It's five past one ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงผ่านไปแล้ว 5 นาที อันนี้คือการใช้ past นะคะ ถ้าผ่านไปแล้ว 10 นาที it's ten past two สมมติอ่ะบ่ายสองผ่านไปแล้ว 10 นาที It's ten past two บ่ายสองผ่านไปแล้ว 10 นาที A quarter คือถ้าผ่านไปแล้ว 15 นาที It's quarter past 3 ตอนนี้บ่าย 3 ผ่านไปแล้ว 15 นาที อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือการใช้ past นะคะ เอานาทีขึ้นก่อนเนาะ นาทีที่มันผ่านไป ตามด้วยคำว่า past แล้วก็เลขข้างหลังสุดจะเป็นเลขชั่วโมงนะคะ ต่อไปถ้า to อ่ะสมมุติอีก 5 นาทีถึงเที่ยง It's 5 to 12. It's 5 to 12 ก็คืออีก 5 นาทีถึงเที่ยง It's 5 to 12 เลขตัวนี้จะเป็นเลข 12 เลข 12 นะคะ อีก 5 นาทีถึงเที่ยง It's 10 to 11 อีก 10 นาทีถึง 11 โมง เพราะฉะนั้นถ้าหนูใช้ past กับใช้ to ตัวเลขข้างหน้าจะเป็นตัวเลขนาที ส่วนตัวเลขข้างหลังเป็นตัวเลขบอกชั่วโมงนะคะ หรือเราจะบอกด้วยวิธีง่ายๆก็ได้ลูก What time is it? หรือ What is the time? ตอนนี้กี่โมงแล้ว นักเรียนบอกว่า It's 11 o'clock ก็ได้นะคะ ตัวเลขตัวนี้ใส่เป็นเวลาก็ได้ค่ะ เป็นชั่วโมง It's 11 o'clock การใช้ o'clock นะคะ เราจะไม่ใช้พร่ำเพรื่อนะลูก การใช้ o'clock ก็คือใช้กับเวลาที่ไม่มีนาทีนะ อย่างเช่น It's 1 o'clock เวลาบ่ายโมง It's 1 o'clock at night ก็คือตีหนึ่งนะคะ เห็นไหม ถ้าเราใช้ at night เราจะไม่ใช้ AM PM นะคะ It's 1 o'clock at night ก็คือตีหนึ่งนั่นเองนะคะ คือตีหนึ่ง ถ้าเราใช้ o'clock นะ แปลว่านาฬิกาก็คือ 11 นาฬิกา หนูจะไม่มีเศษนาทีนะคะ หรือบอกวิธีง่ายๆก็ได้ ถ้ามีเศษนาที สมมุติตอนนี้เป็นเวลา 10โมง45 หนูก็บอกว่า it's 10:45 ก็ได้ It's 10:45 แต่หนูไม่ต้องใส่ o'clock นะลูก เพราะมันมีเศษนาทีนะคะ ก็บอกว่า it's 10:45 เลยนะคะ ไม่ยาก การบอกเวลาง่ายนิดเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะไปทำแบบฝึกหัดได้ หรือใครทำไปแล้วเมื่อคืนก็เช็คดูว่าที่หนูทำมามันถูกต้องหรือเปล่านะลูก โอเคไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าวันนี้เราเรียนอะไรลูก เราเรียน AM กับ PM เนาะ AM ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเที่ยงวัน PM เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะคะ ใช้บอกหลังเวลา บอกเป็นช่วงเวลาลูกว่ามันเป็นกลางวันหรือกลางคืน ส่วนคำว่า o'clock นะคะใช้กับเวลาที่ไม่มีเศษนาทีเนาะใช้กับเวลาที่ไม่มีเศษนาที และถ้าหนูบอกเวลาหนูสามารถบอกเป็นชั่วโมงตามด้วยนาทีเลยก็ได้ หรือใช้คำว่า past กับคำว่า to ที่แปลว่าผ่านไปแล้ว หรือแปลว่าถึงก็ได้นะคะอันนี้ต้องขอบคุณ englishgrammarhere.com นะ อันนี้ภาพนี้ได้มาจาก englishgrammarhere.com ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เผยแพร่ภาพดีๆ ไว้ให้เราได้ศึกษานะคะอ่ะอันนี้ข้างล่างนี่คืออะไร ข้างล่างนี่คือการถามลูก asking the time ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือของเรานะ เป็นการถามเวลา ถามได้เยอะมากเลยนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินแต่ what is the time หรือ what time is it เราอาจจะไม่รู้ว่า do you have the time คุณมีเวลาไหม Do you have the time มีสองนัยยะนะคะ ก็คือคุณมีเวลาให้ผมไหม หรือคุณมีนาฬิกาหรือเปล่า บอกเวลาหน่อยได้ไหมนั่นเองนะคะ Do you know what time is it เห็นไหมคะ คุณรู้เวลาไหม ก็คือการถามเวลานั่นเอง ถามได้หลายรูปแบบนะคะ อันนี้คือเวลาตอบนะ เวลาตอบ ตอบจะใช้ it's หรือ it is นั่นแหละนะคะ แล้วก็ชั่วโมงตามด้วยนาทีก็ได้ หรือ past หรือ to ได้หมดเลยนะคะ แต่ข้อควรระวังคือถ้าหนูใช้ AM กับ PM หนูใช้บอกช่วงเวลาลูก AM กับ PM เนี่ยบอกช่วงเวลา เพราะบางทีเราไม่รู้ว่า เอ้ย เรานัดเขานัดเราตี 1หรือนัดเราบ่ายโมงนะ เขาก็จะบอกว่าเป็นช่วงกลางวันหรือกลางคืนนะคะเนาะแล้วก็ o'clock ใช้กับเวลาที่ไม่มีเศษนาทีนะคะอ่ะถ้าใครไม่เข้าใจก็เปิดย้อนกลับแล้วฟังซ้ำๆหลาย ๆ รอบก็ได้นะคะโอเคสำหรับคลิปแรก ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เด็กๆ ตั้งใจนะ Good luck.